อ่ะเขมจิราต้องรอดไปคิวที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครับผม
คิวที่เท่าไหร่ละฮะ
คิวที่17จะ 18แล้วครับ
7 ครับผม
เป็นไงบ้าง17 18แล้ว
โอ้ โห ครับผม
ทั้งหมดมันกี่คิวทั้งหมดมันกี่คิว
ทั้งหมดเหรอพูดได้ไหมอะ
ที่วางไว้น่าจะประมาณ180ครับ
โอ้โห
ที่แต่ที่
ถ่าย 3 ปีนะ 180
อันนี้อะไร
พี่ได้ยินมาหลักพันนะ
เป็น feel ถ่ายไป on ไปครับแล้วก็ดูไปเรื่อยๆเป็นแบบ
เอา ก็คือถ้ากระแสดีก็ on ต่ออย่างเงี้ยเหรอถ่ายต่ออย่างเงี้ยเหรอ
กระแสดีออนต่อเขียนบทเพิ่มอะไรอย่างนี้เลยฮะเพื่อจะทะลุไป
ใช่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 
multiverse อื่นยุคอื่นไปเลย
มีภาคพิเศษด้วย
มีภาคพิเศษภาคหนึ่งภาคสองภาคตาม feel ตามใจฉันอะไรไปเรื่อยได้หมด
มี The Movie ไหม
มี
มี the movie
มี The Movie ด้วย
มี
มีเป็นภาคพื้นบ้านอะไรไปหมด
นะ มั่นใจนะว่าทำได้
<laughs>
อาจจะต้องใช้วิจาร
ครับ จะวิจารณะ
ณยี่ในการฟังนิดนึงครับ
อ่ะคิวที่17เป็นไงบ้างเริ่มออกไปดูต่างจังหวัดกันบ้างแล้ว
ครับผมโอ้
การทำงานต่างจังหวัดเป็นไงบ้างเล่าสิ
เล่าได้เหรอครับผม
เข้ามาอย่าง
ก็คือล่าสุดไปถ่ายต่างจังหวัดมาครับจังหวัดหนึ่งแล้วก็ได้
ครับ
เขารู้หมดแล้ว
ครับผมก็จังหวัดหนึ่งแล้วกันที่มีประวัติศาสตร์ครับใช
อ่า
่ ก็เจอเรื่องลี้ลับนิดนึง ครับผมก็พี่ๆทุกคนเจอเลย
เขาก็มาเล่าให้ฟังเราก็กลัวเหมือนกัน
ไม่แน่ใจว่าเป็นอุปทานหมู่หรือเปล่า ใช่ครับ
แต่พ่อครูเอาอยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่ครับ
ครับผม
ไม่อยู่
ไม่มีใครเอาอยู่เลย ครับผมแต่เราก็ไม่ได้ลบหลู่ครับเพราะว่าก่อนถ่ายทำทุกครั้งเราจะมีการไหว้เพราะว่า เราเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับความเชื่อเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมูต้องเกี่ยวกับความเชื่อบ้างว่าเราขออนุญาตนะขออนุญาตถ่ายทำนะครับเราไม่ได้มาลบหลู่อะไรแบบเนี้ยฮะก็
อืม
แต่บางทีเขาก็ไม่ค่อย get เท่าไหร่ฮะ
ใช่
นี่ก็งง
แต่ ที่เจอกันเยอะๆน่าจะเป็นคิวแรกๆครับ ใช่แต่พี่ๆบอกว่าเป็นเจ้าที่ดีครับ
อ่า
เขาบอกว่าเขามาดีครับผม
ที่เห็นที่เจอเป็นลักษณะแบบไหน
มีใครเจอบ้าง
อันนี้โลอันนี้มาถึงโลไหน
ในสี่คนนี้มีใครเจอบ้าง
ความรู้สึกเราอะ
โลล่าสุดเลย17
อ่า
16 17ครับ ครับผม อันนั้นก็เจอนะตั้งแต่ไพลอตครับ
อ่า
ใช่ แต่นี่เป็นโลต่างจังหวัด
แต่ล่าสุดเลยคือเป็นนี่ไง
ล่าสุดเป็นยังไงอ่ะล่าสุดที่เจออะ
เจ้าของเขาน่าจะเป็นผู้หญิงครับใช่ เพราะว่าเรามีตำแหน่งแบบ Magic Director ที่แบบ สื่อสารกับโลกวิญญาณสื่อสารกับวิญญาณอะไรเงี้ยได้
ใช่
เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นผู้หญิงที่แบบเป็นเจ้าของเก่าแก่อะไรเงี้ยครับซึ่งก็ บางอย่าง <laughs> บางอย่างเขาก็จะงง เพราะว่าบางฉากที่เราถ่ายทำเขาก็อาจจะไม่ได้เข้าใจแบบทั้งหมดว่าเอ้ยคือมาทำอะไรในบ้านฉันหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็พยายามว่าพยายามขอตลอดว่ามันเป็นการแสดงนะครับอะไรเงี้ยเพื่อที่ให้ทุกอย่างมันราบรื่นที่สุดและให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เราทำว่าเราไม่ได้มาลบหลู่อะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
ครับ ครับ
โอ้โห
อ่ะ พี่เติ้ลดูพี่เติ้ลดูจะแข็งแรง
พี่เติ้ลไม่กลัว
นิดนึงแล้วกันนะแบบว่าให้มีความกลัวนิดนึงแต่ว่าเราก็เจอแต่เราเจอเป็นเสียง
อ่า
ใช่เราเจอเป็นเสียงแบบ
เป็นเสียง
เสียงผ่านวิทยุ ใช่ครับก็คือมันเป็น
เสียงปรับวิทยุเหรอ
คือเรามันเป็นวิทยุ prop แล้วเป็นซีนนั้นเราเข้าไปพอดีนะครับแล้วเราก็เล่นไปประมาณ
อืม
take หรือเอ้ย cut แรกหรือ cut ที่สองเนี่ยจำไม่ได้ครับแล้วก็
ครับ
สักพักหนึ่งอยู่ดีๆพอสั่ง cut ปุ๊บเสียงวิทยุดัง
อ่า
ใช่ทั้งที่วิทยุนั้นไม่มีแบต
ไม่มีแบต
ไม่มีแบตแต่ว่าดัง
ฮะ
ได้ยินอยู่
ขึ้นแล้วเป็นเพลงที่เป็นเพลงแบบเพลงไทยเดิมเพลงเก่า
ว้า
ว้า
แล้วเป็นแบบเสียงผู้หญิงที่แบบเสียงเป็นเสียงแบบเป็นเสียงเพลงที่ผู้หญิงร้องหรือเสียงแหลมๆถ้าเราเคยฟังแบบเพลงเก่าเพลงไทยเดิมอะไรเงี้ยมันจะเป็น
ย
อ่า
แบบ feel นั้นแล้ว
ครับ
แต่ทุกคนก็ทำเป็นเอ้ามันคงแบบเอ้ยมันคง แบบไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรก็ผ่านไปอะไรเงี้ยใช่ใช่เพื่อ
อ๋อตีมึนตีมึนอ่า
แบบเราถ่ายทำต่อ
อ่า
ครั้งนั้นเราได้ยินคนเดียวหรือได้ยินกันทั้งหมดทั้งกอง
ได้ยินกันได้ยินกันทุกคนเลยครับแต่คนใกล้ๆตรงนั้นคือเติ้ลน่ะอยู่ใกล้ตรงนั้นที่สุดใช่แต่พี่ทีมกล้องทีมอะไรเงี้ยก็ได้ยินกันหมด
อ่า
ใช่เขาก็มาอยู่ดีเขาก็เดินมาปิดแล้วก็เอ้ามันดังมาจากตรงนี้อะไรเขาก็ไปเช็คว่าเฮ้ยมันดังได้ด้วยหรอ ไม่มีคนอื่นได้ยินมีคนอื่นได้ยินอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็เป็นสิ่งที่แบบ
หนาวเหรอ
เปลี่ยนเรื่องไหม
เจตนา
แล้วจ้าจ้า จ้าผม
ใช่แต่ก็ผ่านซีนนั้นไม่ได้ดีเพราะซีนนั้นน่ากลัวจริง
น่ากลัวน่ากลัว
ซีนนั้นน่ากลัวมากซีนนั้นน่ากลัวมาก
น่ากลัว
อันนี้คือเป็นซีนที่เราต่างจังหวัดที่เรา
ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มันเป็นซีนที่น่ากลัวบวกกับเจอสิ่งที่น่ากลัวเข้าไปอีกมันยิ่งน่ากลัว
ใช่ครับ
เออแล้วทำไม
อุ้ยเป็นซีนแบบมันพูด
เฮ้ย
อาจจะโจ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 
ไม่ได้ เอาเป็นว่าเป็นซีนน่ากลัวเออว่าเป็นซีนน่ากลัว
เอาอีกแล้ว
<laughs> ครับ
ดูเหมือนเราแบบมันกินเหมือนชัดเลยนะ
อ๋อ ผมไม่ยังไม่เคยเจอครับแล้วก็ไม่อยากเจอด้วย ครับ
เราเป็นเจดเรากลัวอะไรอ่ะ
โอ๊ย
เฮ้ยเจตนาคุณมีวิชานะ
อ๋อแต่ผมแบบกลัวนิดนึงแต่ผมมีวิชาไง
เออ
วิชาที่เรามีใช้ได้ใช่ไหม
ถ้าไม่ใช้ไม่น่า
เออใช่
ได้ครับ
เคยใช้หรือยัง
<laughs> ยังไม่
เคยใช้หรือยัง
ไม่ใช่
พ่อครูแบบสอนขั้นต้นอยู่
อ
แบบว่าเลเวลยังไม่ up แต่ถ้าเจอจริงนี่น่าจะยังไม่ไหวฮะตอนนี้
หลังจากนี้ไงเขาของขลังกันหมดทุกคนเลย
นะแต่ผมมีแบบพระอยู่แบบเป็นพระจริงครับแบบพระที่ผมใส่ในตอนที่ถ่ายทำเป็นพระจริงๆครับ
เรา
ไม่ผม ป้องกันได้ครับป้องกันได้ผมเชื่อ
เราเชื่อเราเชื่อ
ผมเชื่อว่าแบบพระท่านจะแบบว่า
เราศรัทธา
มันมีไหม
ป้องกันเราจากแบบ
อ่า
ได้ยินอยู่ดี
ภัยได้ โอ้ยผมว่า โอ้ยขนลุกครับพูด ขนลุกอะ โอ้ย โชว์
อุ้ย
โอ้ยตา
สาธุฮะ
ปกติมันต้องปังอยู่แล้วนะ
สาธุอย่าเจอเลยฮะ
โอ้ พอแล้ว
พอแล้ว
พอ
น่าจะปังมากเลยเหรอครับเรื่องเนี้ย
ครับ
ครับ น้ำปิงปังแล้วตั้งแต่วันคิวที่17นี้เลย
คนนี้
โอ้ย
คนนี้เขามาเป็นกลิ่นเลย
โอ้ยเลิศอ่ะ
อุ้ย
มาเป็นกลิ่นใช่เป็นกลิ่นแบบว่า
ไม่ขนลุกอะนะ
กินดอกไม้
ไม่ใช่อะมันกลิ่นน้ำอบที่เหมือนเอาไว้แบบ
มี
ราดมือราดศพอะไรอย่างเงี้ย
น้ำตก
คือเป็นกลิ่นอย่างนั้นเลยแต่เป็นหอมหอมแต่มันเป็นหอมที่เราจะไม่ค่อยคุ้นเคยอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ไม่ใช่กลิ่นหมูทอดใช่ไหมที่บอกหมูเมื่อกี้ได้กลิ่นหมูทอดแบบหิวมาก
ไม่ใช่
เดี๋ยว
ไม่ใช่แต่ว่าได้กินสองรอบ
พูดเหรอ
แล้วก็มีคนที่ได้กินเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยไปขอโชคเขาว่าถ้ามีจริงใดๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็ได้จริง เราก็เลยค่อนข้างเชื่อว่าที่โลนั้นเนี่ย มีจริงชัวร์
อืม
ๆไม่ต้องแค่น้ำปิงหรอกแต่ว่ามีหลายๆคนที่ไปก็เจออะไรเงี้ยคนที่บางทีเขาทำอะไรที่มันแบบผิดแปลกไปจากที่คนทำนิดนึงอ่ะเขาก็เจอกับตัวซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราดีแล้วที่เราแบบ ทำไปตามครรลองคองธรรมสิ่งที่ถูกต้องก็ ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางที่เอ็นดูน้องเข็มและทีมงานมาเสมอครับ ไม่รู้ว่าจะได้ดูวิดีโอนี้ไหมนะครับแต่ว่า
เฮ้ยนี่เราถ่ายเบื้องหลังกันไหม
ถ่ายครับ
ใช่ครับ
เราดูได้เลย
ใช่แต่ว่าน่าจะต้องรอดูตอนเขมจิราออนแล้วเบื้องหลัง
จะไปแต่ละโลที่ต้องเตรียมการกันหนักเลยนะฮะ
ครับ ผมว่าหลังจากนี้ก็
ก็ต้ องไหว้เราไหว้กันทุกที่อยู่แล้ว
ไหว้กันทุกทีฮะ
ทุกที่ทุกที่
ทุกที่
ทุกที
ครับ
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวต้องกลับไปโลนี้อีก
ครับ
โลที่เจอเรื่องเยอะๆเนี่ย
อ่า
จริงเหรอ
เดี๋ยวต้องกลับไปอีกใช่
อ๋อเราถ่ายที่นั่นเยอะอยู่เลยเหมือน
เดี๋ยวได้กลับไปน่าจะต้องไหว้กันชุดใหญ่อีกหนึ่งครั้งเพื่อที่ เอาเลิกชัยหน่อยเพราะเรารู้แล้วว่าที่นี่ค่อนข้างจะเข้มงวด
อืม
strict กับ
เข้มงวด
นักแสดงและทีมงานทุกคนเพราะฉะนั้นก็น่าจะต้องแบบ
ใช่ใช่
ครับ
ไหว้ดีๆเลยครับ
yes
ในเรื่องในฉากมันจะมีโลอื่นที่แบบว่าเราคิดว่าเออโลนี้ต้องน่ากลัวแน่ๆอยู่
โอ้จริงๆก็น่าจะน่ากลัวทุกโลก
ถ้าคิดว่าโลนี้น่ากลัวแล้วมันมีโลอื่นน่ากลัวยิ่งกว่านี้อีก
เออนี่แหละพอจะต้องมีโลอื่นน่ากลัวที่เราคิดในใจว่าโลอื่นน่ากลัวเราจะเตรียมใจกันยังไงฮะ
มันมีแน่นอนครับ คือ ครับผมมันมีแน่นอนครับ
<laughs> เตรียมใจยังไงเตรียมใจยังไง ไม่แต่จริงๆเราเตรียมใจทุกคิวอยู่แล้วครับถ้าเป็นคิว night เราก็จะเตรียมใจเป็นพิเศษนิดนึงเพราะว่าเราอาจจะ พบเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดได้ เราก็ไหว้แหละครับเราไหว้กันทั้งตอนเริ่มแล้วก็ก่อนเริ่มเราก็ลา ใช่ครับ
เออชอบ
โอ้ย ผมว่ามีส่วนนะ โอ้ยขนลุกเลยอ่ะ
ของจริง
โอ้ยขอบคุณที่เลือกพวกเรานะครับ ครับได้ดูอยู่ครับ
ไม่คิดว่ามีส่วนเพราะว่า มันจริงๆเรื่องนี้มันไม่ได้อยู่กับเรามาตั้งแต่แรกละกันอย่างเงี้ยครับมันก็
เรา
ใช่แต่ว่ามันจับพลัดจับผลูใดๆโอกาส timing แล้วมันดันมาอยู่ในมือของแบบมันดีเวิร์กในมือพี่ออฟแล้วมันดันมีพวกเราอยู่ตรงนี้พอดี
ใช่ใช่
ในจังหวะที่เราเข้ามาเป็น gen 3อะไรเงี้ย
ครับ
มันมีความ destiny หลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะถูกกำหนดไว้แล้วแหละว่ามันต้องมาในทิศทางนี้อะไรเงี้ยหรือขนาดวันที่เราไป casting บทเขมจิราเองอะ ก็ที่เคยเล่าไปว่ามันมีไฟกระพริบหรือเหตุการณ์ใดๆก็ตามเหมือนว่าแบบ เหมือนตัวละครเขาก็รับรู้แหละว่าแบบ
ครับ
ว่าจะเป็นเราที่เข้ามาทำสิ่งนี้เขาก็คงมาดูมาอะไรแหละไม่รู้ว่าเจ้าที่เจ้าทางที่นั่นไหมหรือว่าอะไรแต่ว่า คิดว่ามัน เรื่องนี้มันมีอะไรมากกว่าแค่แบบนิยายหรือว่าแบบซีรีส์อะไรเงี้ย
ฝากกันเองก็พระเองหน่อยทุกคนที่ว่ารอ
ครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับเขมจิราต้องรอดนะครับเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆนะครับเพราะว่าโลแต่ละที่ที่ทางพี่ออฟเลือกทางดูมันดีเลือกนะครับสวยมากๆอยากให้ทุกคนได้เห็นจริงๆนะครับทุกคนทีมงานทุกคนเนาะนักแสดงทุกคนทุ่มเทมากๆนะครับไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะครับเพราะว่าเป็นโล
ปิ้งก่อนไหม จริงครับ
night หมดเลยเป็นคิว night หมดเลย
แต่นี้ตื่นเช้านะ
ใช่ครับ
เออ
ฮะ
แต่นี้ตื่นเช้าอะ
แต่วันนี้ตื่นเช้าอะไรนะครับ
โลกลางวันเราก็ทำให้เป็นโลกลางคืนได้
โลกลางวันใช่โลกลางวันก็มี
ใช่โลกลางวันก็เป็นโลกลางคืน
ที่แบบว่าจับได้เป็น
ใช่ฮะก็
นะ
ฝากด้วยครับอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆครับ
เป็นตอนเป็นเฟิร์นแล้ว
ไม่แต่เราต้องบอกเลยว่า production เราใหญ่มากจริงๆครับแบบว่าเราถ่ายทำกันหลาย
ครับ
cut มากๆกว่าจะแบบได้ออกมาเป็นซีนหนึ่งคือแบบทุกคนคือทุ่มเทมากๆทั้งแบบนักแสดงทั้งทีมงานแบบแม้แต่แบบพี่ๆแบบนักแสดงสมทบอะไรอย่างงี้ทุกคนคือเล่นดีแบบเต็มที่กันหมดบางคนก็แบบเจ็บตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบทุ่มเทมากจริงๆคืออยากให้ทุกคนได้ดูแล้วอะไรเงี้ยใช่
จริงๆยังเหลือ casting ที่ยังไม่เปิดอีกหลายหลายตัวละครฮะ
อ่า
ตัวละครรักเหรอ
ยังมีอีก
โอ้ย spoil แล้ว
เพราะว่าถ้าในซีรีส์เอ้ยในนิยายเขมจิราจริงๆอ่ะมีตัวละครอีกเยอะมากก็อยากให้ทุกคนรอติดตามว่าจะเป็นใครเพราะว่าที่เปิดมาเนี่ย
ได้
ที่รู้สึกว่าทำถึงแล้วเนี่ย มันอาจจะมีถึงไปกว่านั้นได้อีกก็รอติดตามได้เลยครับ
มีอีกฮะ ใช่ ฮะ
รู้จักอยู่แล้วฮะ
เรียกว่าทุกคนรู้จัก
เอ
นะ <laughs>
ครับผม
อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดชื่อมาก็ต้องมีว้าวว่าเฮ้ย
เออ
อะไรนะครับ
หน้าตาดี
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 แต่ที่แน่ๆ
หน้าตาดี
คือประสบการณ์เขาเยอะแน่นอน
ประสบการณ์เยอะแน่นอน
ทุก casting พูดไม่ได้จริงๆ
นี่ก็ไม่ชัวร์
คือรู้มาสักพักแล้ว
เอาเป็นว่าถ้าเอ่ยชื่อมาทุกคน จะต้องอึ้ง
อย่านะอย่านะ
อย่า
อย่านะปะกู
เอาโอเคเอามือลิฟต์ชวนตัวอีกแล้วโอเคขอบคุณ
<laughs> มีลิฟต์ไป
ขอบคุณ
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 ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แบบ
ครับ
เนาะ ได้เลยครับ